สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง KATOR isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว all day test กันทั้งวันกันอีกเช่นเคยนะก็คือเจ้าตัวนี้ odbo Pure Skin Liquid Foundation นะอย่างที่เห็นบนหน้านะใช้เจ้ารองพื้นเจ้าตัวนี้ คุณสมบัติรองพื้นเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนในช่อง YouTube เนี่ยมาคอมเมนต์ให้ต่อลองรองพื้นเจ้าตัวนี้ดูนะคะ ก็มาทำคลิปรีวิวทดสอบรองพื้นตัวนี้ให้ดูกันแล้วนะคะ โอเค ก็รองพื้นเจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง ข้อดีข้อเด่นข้อด้อยอะไรยังไง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาดูกันได้ในวิดีโอนี้นะคะสำหรับผิวผสมค่อนไปทางมันอย่างต่อเนี่ยเจ้าตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ตัดกลับไปที่หน้าสดเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ตัดกลับมาที่หน้าสดกันนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการ unboxing เจ้าตัวนี้กันนะ Pure Skin Liquid Foundation เนี่ยเขาก็เป็นรองพื้นเนื้อ fluid ตัวนี้มีส่วนผสมเขียนไว้อยู่ตรงนี้เลยนะ เป็นส่วนผสมหลักๆของเขาก็คือ hyaluronate และวิตามิน E ก็มีส่วนผสมของอะโลเวราหรือว่าว่านหางจระเข้ต่างๆ ที่จะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นไม่ให้ผิวหน้าเนี่ยแห้งในระหว่างที่เราทารองพื้นเจ้าตัวนี้นะ ลักษณะขวดเขาเขาก็จะเป็นขวดแก้วเนาะ เนี่ยเป็นขวดแก้วเลย แล้วก็เป็นตัวฝาปั๊มต่อว่าเออทำขวดดีนะ ตัวรองพื้นเจ้าตัวนี้นะเขาออกมาทั้งหมด สาม สีนะ texture หลังจากที่บีบลงมาเห็นไหมค่อนข้างเหลวเลยนะ ตามที่เขาบอกเนาะว่าเป็นรองพื้นเนื้อ liquid อันนี้คือสีของรองพื้นทั้ง สาม เบอร์นะ ต่อคิดว่ายังไงต่อก็คงต้องเป็นเบอร์ สาม แหละ น่าจะเข้ากับสีผิวได้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าทั้ง สาม เบอร์นะ ค่อนข้างขาวนะ เป็นเฉดสีที่สว่าง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าพอเราเกลี่ยทั้งหน้าแล้วเนี่ย น้องเขาจะมีการแบบปรับให้ผิวเนี่ยมันสีมันจะเข้มขึ้นไหมนะคะ ต่อบีบออกมา สอง ปั๊มก่อนนะคะ โอเค ด้วยความที่เนื้อรองพื้นนะ เขาค่อนข้างที่จะมีความเป็น liquid แบบมากๆเลยนะ ต่อก็เลยเลือกที่จะใช้แปรงในการแบบช่วยเกลี่ย เนื้อเขามีความเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็ไม่แห้งไวเกินไป มีความรู้สึกว่า texture ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยอะใช้พับฟองน้ำไข่เนี่ยปกติเลยไม่ได้ไปซับน้ำมานะคะ ช่วยในการแบบ blend อีกรอบหนึ่ง ครึ่งหน้านะคะ ก็ถ้าเกิดมองจากตัวจริงนะ ถามว่าสีมันมีความขาวกว่า หรือว่าสว่างกว่าสีผิวต่อไหม แต่ว่าเบอร์สามนะมีความสว่างกว่าผิวของต่อ ประมาณครึ่งเฉดนะคะ แต่พอเราเกลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้คือสีที่ทาอยู่บนมือนะคะ ที่บีบออกมาข้างหนึ่งก็ยังไม่ได้เช็ด เพราะว่าจะรอดูว่าน้องเขาจะเฟดเยอะไหมอะไรไหมนะคะ ทั้งสามสี รู้สึกว่ารองพื้นเนี่ยมันมีความเกลี่ยง่าย แล้วก็ช่วยแบบในเรื่องของการปกปิดเนี่ยได้ประมาณแบบ medium ก็สามารถบิวเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ต่อรู้สึกว่าทาครั้งเดียวเนี่ยก็มันก็ปกปิดไปได้พอสมควรนะ แต่ว่าจะเห็นแบบถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยก็คือ จะเห็นว่าในส่วนของพวกรอยคล้ำต่างๆที่เป็นพวกรอยสิวรอยดำจากสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบสามารถที่จะแบบเอาอยู่ในครั้งเดียวนะคะ เนื้อรองพื้นเนี่ยก็ให้ finish ที่เป็นแบบ matte นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ matte สนิทไปนะคะ ก็ยังพอที่จะเห็นว่าเนื้อของเราจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง ดูจากสีตรงหน้าผากนะก็จะเห็นว่าในเรื่องของสีนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่สีผิวเข้มกว่าต่อนะอาจจะต้องลองเลือกอีกนิดนึงอะว่ามันจะเหมาะกับตัวเองหรือเปล่านะคะ มาพูดถึงในเรื่องของการเบลอรูขุมขนหน่อย ต่อว่ารองพื้นสามารถช่วยเบลอรูขุมขนได้อยู่ประมาณนึงนะคะ ก็ให้ผิวข้างที่ทาเนี่ยมันดูแบบเบลอนิดๆนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของดูแบบเนียนแล้วก็สวยขึ้นนะคะ พูดถึงในเรื่องของความบางเบาเนี่ยต่อรู้สึกว่าเออค่อนข้างที่จะแบบบางเบาเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะหนักผิวหนักหน้าใดๆ ยึดเกาะกับผิวดี ไม่รู้สึกว่าหนักผิวหนักหน้า แล้วก็ให้ความบางเบากับผิวเนี่ยได้ดีมากๆเลย โอเคค่ะ ก็ทาเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเนี่ยฝั่งนี้ที่ทาไปตอนแรกนะ สีมันก็จะมีความเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คือแบบไม่ได้เข้มขึ้นเยอะนะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันกับสีผิวเยอะอะ แต่ถามว่ามันดูแบบสว่างกว่าไหม ก็ยังดูสว่างกว่านะคะ ในเรื่องของความบางเบาในเนื้อผิวสบายผิวมากๆเลยนะคะ คือรู้สึกเหมือนว่าเราทาเซรั่มมากกว่า ไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าเราทารองพื้น เพราะว่ามันบางเบากับผิว มันเบากับผิวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมานะ โอเคค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ในขณะถึงตอนนี้นะคะ ต่อก็ยังย้ำอยู่คำเดิมว่าเฉดสีเนี่ยยังค่อนข้างที่จะสว่างกว่าสีผิวของต่ออยู่ประมาณนึงนะคะเนาะ อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้คือต่อไม่ได้ทาที่คอนะ ก็อยากจะให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างสีเฉดสีนะคะ ถามว่ามันยังถูถ่ายไปได้ไหม ถ้าเกิดมันมีเมคอัพอื่นแล้วเนี่ย มันก็คือจะไม่ได้ดูขาวขนาดนั้นนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ จะเห็นว่าทั้งสามสีเนี่ยที่ยังไม่ได้เช็ดออก พอนางแห้งแล้วนางก็จะมีสีที่เข้มขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็คือไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยน undertone นะคะ ทั้งสามตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็น undertone เหลืองทั้งสามตัวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีนะคะ ก็ หกชั่วโมง สิบสองชั่วโมงเนี่ยต่อกลับมาอัปเดตให้ฟังว่าหน้านี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ต่อขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะ คือหน้าจากแสงธรรมชาตินะคะ ต่อถึงที่ทำงานแล้วเนาะ แล้วก็เลยเอาหน้ามาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าจากแสงธรรมชาติที่เป็นแสงหลอดไฟ แล้วก็แสงในบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คือสิ่งที่ชอบเลยคือความบางเบา มันบางเบามากๆ ในเรื่องของความติดทนความอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องดูไปเรื่อยๆว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบสี่นาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณหกชั่วโมงแล้วนะคะเนาะ ก็ให้ดูหน้านะคะ หน้าสีก็ยังคงคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้มีการ drop หมองลงในระหว่างวันในช่วงหกชั่วโมงอะเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความมันเนี่ย ต่อรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากเลย เพราะว่ายังไม่รู้สึกว่าหน้ามันจะมันอะไรขึ้นมา จนเรารู้สึกสังเกตเห็นได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็นคราบเป็นก้อน เนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะคะ บางเบาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเดิมจับๆไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าจะมีความมันอะไรเพิ่มขึ้น โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะต่อกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะ ก็ สิบสามสิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ให้ดูหน้าก่อนนะคะ ก็จะบอกว่าใบหน้าเนี่ยโดยรวมนะก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมันมากอะไรขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่าแค่ช่วงบริเวณ T-zone เนี่ยก็จะมีความแบบเงาๆมากเป็นพิเศษหน่อยนึงนะคะ ส่วนหน้าผากนะคะ มีในส่วนที่รู้สึกว่ามันจะมีหลุดลอกออกไปบ้างนะคะ แล้วก็บริเวณช่วงหน้าแก้มตรงเนี้ย ช่วงซอกจมูกที่มันมีความมันออกมานะคะ ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยก็มีหลุดลอกออกไปในส่วนของตรงนี้อยู่บ้างนิดนึงนะคะ เห็นปะจะเห็นว่ามีการหลุดลอกออกไปนะคะ ส่วนบริเวณรอบคางอะไรที่มันเป็นรอยสิวรอยดำต่างๆนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยก็มีหลุดออกไป ก็นะบริเวณช่วงเนี้ยหน้าต่อก็คือเป็นคนผิวผสมเข้าไปทางมันนะคะ ช่วง T-zone เนี่ยมันคือจะมันมากกว่าปกติ แล้วพอมันผลักน้ำมันออกมานะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยก็จะมีการเป็นแบบออกมากองกองกันอยู่บริเวณรอบริมฝีปากอยู่ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะคะ แต่แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดมีการแบบซับมันในระหว่างวันเนี่ยก็จะช่วยแบบยืดอายุของตัวรองพื้นในระหว่างวันเนี่ยออกไปได้อีกนะคะ แต่นี่คือต่อยไม่ได้ซับมันไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย คือปล่อยหน้าไว้อย่างนี้เลยนะคะเนาะ มาซับมันกันนะคะ โอเค และนี่นะคะก็คือเป็นการซับมันที่แบบรวดเร็วมากนะ อันนี้คือกระดาษซับมันหนึ่งแผ่นเท่านั้นที่ไม่ได้มันมากอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะ ก็เป็นกระดาษซับมันหนึ่งแผ่นสำหรับหน้าที่กลับมาแมตต์สนิทแล้วเห็นไหม อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นข้อสังเกตที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าหน้าของต่อเนี่ยถ้าดูมาทั้งคลิปแล้วก็จะเห็นว่าต่อเลือกที่จะไม่ทาในส่วนของบริเวณคอนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าสีเบอร์สามเนี่ยที่เข้มที่สุดของเขาแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่ผิวคล้ำกว่าต่อหรือสีผิวประมาณต่อเนี่ยคือมันจะสว่างมากกว่าขนาดไหนนะคะ แล้วก็มันจะเหมาะกับเพื่อนๆที่มีผิวคล้ำหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ผ่านไปแล้ว สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็รู้สึกว่าสีของรองพื้นเนี่ยไม่ได้ drop เลย เมื่อเช้าสว่างยังไงก็จะประมาณนั้น ไม่มีการ drop เลยทั้งสิ้นนะคะ พอซับหน้าแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหน้ายัง fresh อยู่มากๆเลยนะคะ สีผิวไม่ได้ drop จริงๆนะ ตรงนี้คือแบบปลื้มปริ่มเลย แล้วก็รองพื้นเนี่ยมีความบางเบามาก แม้กระทั่งแบบซับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีมากๆเลย เรื่องของการควบคุมความมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุมมันดีมากๆเลยนะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่แบบถ้าเกิดใครกำลังมองหารองพื้นที่มีความบางเบา ปกปิดได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะเนาะ แล้วก็ควบคุมความมันดีมากนะคะ เจ้าตัวนี้คือแบบประสิทธิภาพเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ มารีวิวให้ดูกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนาะก็จะช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย